การไม่คาดหวังนี่มันเป็นอะไรที่สมหวังจริงนะ ผมมาพักที่โรงแรม Pan pacific ครับ แล้วกะว่าจะลองมาเดินดูฟิตเนสซะหน่อย ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้ โอ้โหคุณจะเล่นอะไรล่ะ ไม่ว่าจะ bench press lat pulldown จะเอาเครื่องไหนครับ โอ้ตายห่าแล้ว โอ้เคเบิลก็มา แล้วก็เรื่องลู่วิ่งที่มีปัญหาว่ารอกันเยอะๆนะ สี่เครื่องครับ ไปดูกันต่อ ในห้องนี้เห็นมีเป็นคลาสเรียนนะ ถ้ามาให้ตรงเวลาก็จะมีครูมาสอนครับ ไม่ได้คิดเงินเพิ่มด้วยมั้งเนี่ย นี่ไง มี table tennis มีซุมบ้า มีโอ้เยอะแยะเลยครับ โยคะก็มี เป็นห้องอย่างนี้ คุณดู โหกระจก ถึงแม้ว่าหุ่นคนรีวิวจะไม่ได้ก็เหอะ แต่ดูเถอะครับ โอ้ very good ไปข้างหลังบ้าง มันไม่ได้มีแค่นี้ มันมีอีก ตาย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  boxing อะถ้ามีครูมาสอนก็คือยืมเอาอุปกรณ์ตรงนี้ไปใช้อะผมคิดว่างั้นนะ มีน้ำให้ดื่มครับ ไม่ต้องพกมา มีแก้วให้ใช้ bicycle ก็มี ตรงนี้จะนั่งปั่นนอนปั่นแล้วแต่ครับ ไอ้เครื่องนี้ผมไม่ค่อยเจอนะที่เชียงราย เนี่ย นั่งแล้วก็ดึงสไลด์ เยี่ยม เนี่ย เครื่องนี้ที่หมู่บ้านเราไม่มีนี่หว่า เอาไว้ทำอะไรเนี่ย ไอ้นี่มั้ง ดันดัน นี่ไง chest press โอเค เยี่ยมเลย โอ้ย ลู่วิ่ง มีนี่อีกอันหนึ่งจะเอากี่อันเนี่ย อ๋อ ถ้ามาวิ่งตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นวิวชเวดากอง นูน ว้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะล้มแล้วครับ เครื่องเล่นขา นอนถีบไป free weight ก็มี free weight ก็มีครับ ดัมเบลจะเอาไซส์ไหน สูงสุด เท่าไหร่เนี่ย 50 กิโลหรือ 50 ปอนด์วะเนี่ย โอ้ ครบจริงๆครับผม เกินคาด ที่เอาไว้ยก squat อ๋อตาชั่งว่าเนี่ย ไหน ขอลองชั่งเจ้าของนี่เพิ่งไปกินมา เฮ้ย เปิดได้ครับ ลองดู เอา error ปะโถเอ้ย หรือว่าเราทำอะไรผิดพลาดตรงไหนวะ เอาใหม่ดิอ๋อนี่มันขึ้นละ อ๋อ นี่เป็นปอนด์เราเลือกเป็นกิโลไม่ได้หรอ ไม่เป็นไรครับ 100 ชั่งเมื่อเช้านี้ 191 ปอนด์ โอเค ใครมาที่นี่ก็ลองดูครับ เฮ้ย เดี๋ยว ไหนๆก็เดินมาแล้ว เพิ่งเห็นข้างนอกครับ Please close the door เปิดได้ไหม โอ้ย เขาล็อกไว้อ่ะ ถ้าเปิดได้นี่ก็แจ่มเลยนะเนี่ย ข้างนอกเป็นเหมือนที่นั่งเล่นนะ ตอนเช้าอะไรเงี้ยก็มานั่ง สบายๆ ชิลๆ รับลม ใครชอบนะครับ ผมยังอยู่นี่อีกที่ Pan pacific เนี่ย อีก 4 วัน เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับว่าผมอยากดูอะไรเดี๋ยวผมเอามาลงให้ดู <laughs> บ๊ายบายครับ ขอเวลาไปออกกำลังก่อน ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ พามาดูห้องพักด้วยเลยแล้วกัน ทีแรกกะว่าจะไม่พามาดูนะเพราะไม่ได้เก่ง รีวิวห้องพักอะไรอย่างนั้น แต่ว่าก็นะห้องพักนี่ประมาณ 5-6 พันนะครับ ถ่ายไว้สักหน่อยก็ดี เผื่อแบบเพื่อนๆมาที่ย่างกุ้งแล้วก็อยากจะมาพักที่โรงแรม Pan pacific เปิดห้องมาเราก็จะเจอโซนที่ กว้างขวางอย่างนี้เลย ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นห้องน้ำครับ มีพวก control ไฟหน้าห้องด้วยเปิดตรงนี้ นี่นะครับ ห้ามรบกวนให้ clean ห้องอะไรก็กดตรงนี้ได้เลยเรียกแม่บ้านมา ไปต่อตรงนี้ครับ ฝั่งซ้ายนี่เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีอ่างด้วย ตรงนี้ โซน ล้างหน้า แล้วก็จะแยกโซนเปียกไว้ตรงนี้นะครับ ห้องอาบน้ำมีฝักบัวน้ำอุ่นอย่างนี้ ที่นั่ง ผมชอบมานั่ง อาบน้ำตรงนี้ สบายครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ชักโครก ใช้แบบที่ฉีดตูดอยู่นะ นึกว่าจะเหมือนญี่ปุ่นเนาะ ออกมานะครับ เรารีวิวแบบห้องใช้ไปแล้ว <laughs> เพราะว่าเมื่อวานไม่ได้กะจะถ่ายเนาะ พอเรามาอยู่ตรงนี้นะครับ ห้องนี้จะเป็นห้องวิวชเวดากองนะ นู่นชเวดากองอยู่นู่นนะครับ ชัวนี่นะครับ เราก็จะนอนเห็นชเวดากองยิ่งตอนกลางคืนนะสวยมาก อ่ะไป ในส่วนของที่นอนนะครับ ก็จะมี ที่นอนใหญ่เป็น king size อยู่ตรงนี้ ส่วนนี้ก็จะมี สามารถเปิดปิดผ้าม่านที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เผื่อจะนอน อันนี้ก็เป็นไฟอ่านหนังสือ เนี่ยเวลาเปิดปุ๊บ มันก็จะออกตรงนี้นะครับ มาจากดวงนู่น ปิดซะ โอเค นี่นะ ตรงปลายเท้าเราก็จะเป็นวิวถนนเมืองใหญ่ของ ย่างกุ้ง โซนนี้ไม่แน่ใจว่าเมืองใหญ่หรือเปล่า มีทีวีให้ดูครับผม ตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ก็นอนได้นะ ห้องนี้นี่นอนได้สัก3 คนนะ เป็น ห้องพักราคาสุดแพง <laughs> ถ่ายให้ดูแล้วกันครับ ไม่มีคอมเมนต์ใดๆ ดูเอาเอง ใครมาพักที่นี่ก็ ลองคิดดูนะ ถ้าชอบชเวดากอง อยากนอนดูชเวดากองก็ ไม่แพงมั้ง เอาอย่างนั้นแล้วกัน แล้วแต่เนาะเหลือเรื่องอย่างนี้มันพูดไม่ได้ครับ เมื่อวานนี้นะครับที่ผมไปตรงฟิตเนส หลายๆคนอาจจะแบบรู้สึกแบบว่า เออ ก็ฟิตเนส ก็ฟิตเนส ก็มีทั่วไปเนาะ อย่างเงี้ย แต่ผมจะบอกเลยนะครับว่า ไม่ใช่ทุกโรงแรมนะครับที่จะ ใส่ฟิตเนสจัดเต็มอย่างนั้น มันก็ถือว่ามันจัดเต็มไหมมันจัดเต็มนะ เพราะว่าด้วยราคา 5,000 6,000 มันรวมอยู่ในห้องพักหมดแล้ว แล้วก็มีอาหารเช้าเนาะ แต่บางที่ฟิตเนสเขาไม่ได้สะอาด แล้วก็ เรียกว่า มีแค่ห้องเล็กๆอย่างเงี้ย ผมก็เลยรู้สึกเสียอาการนะเมื่อวาน ในเนี้ยมันยังไม่ได้มีแค่ฟิตเนสนะครับ มันยังมี สระว่ายน้ำ มีห้องสปาอะไรอย่างนี้อีก ซึ่งผมอาจจะไม่ได้ไปใช้ในส่วนนั้นนะ เดี๋ยวถ้าผมได้เดินไปในส่วนนั้น ผมก็จะไปถ่ายให้ดู แต่ผมคิดว่าผมไม่น่าจะถ่าย เพราะว่า คนที่เขามาพักที่เนี่ยค่อนข้างจะ ต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะ ถ้าผมไปถ่ายในสถานที่ที่มีคนเนี่ย หนึ่งผมเกรง แล้วก็สองผมรู้สึกเป็นห่วงคนที่โดนถ่ายที่ติดมาด้วยในคลิปอะไรอย่างนี้นะครับ ยังเกรงใจ <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรเนาะ มันจะดูประเจิดประเจ้อครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้ละกัน ให้ดูห้องพักแล้วก็ให้ดูฟิตเนสละกัน เป็นส่วนที่ผมได้ใช้จริงเนาะ อาหารเช้าผมไม่ได้ถ่ายมา ห้องอาหารก็ใหญ่เหมือนกันนะ เพราะว่า ก็เหมือนที่ผมบอกนะครับ ผมกลัวว่าคนอื่นเขาจะมองไม่ดีเนาะ เขามากินข้าวเขาไปพักผ่อน <laughs> ถ้ามีคนรู้จักเราก็ยังดีอะ แต่อันนี้ไม่มีใครรู้จักเรานะครับ โอเค ตามนี้แล้วกัน บ๊ายบายครับผม ลืมพูดถึงเรื่องความปลอดภัยเลยนะครับ ที่เนี่ยเขาใช้เป็นการ์ดอย่างนี้นะ มันต้องใช้ขึ้นลิฟต์ด้วยนะ บางที่เขามีการ์ดแล้วขึ้นลิฟต์ไปได้ทุกชั้นนะครับ แต่ที่นี่คือถ้าสมมุติว่าคุณพักห้อง 1102 อย่างเงี้ย หมายถึงว่าคุณพักห้อง 11 ห้อง 2 ใช่ป่ะ มันจะสามารถกดได้เฉพาะเลข 11 ชั้น 11 นะ เนี่ยเราสแกนนี่กด 11 ใช่ป่ะ มันจะกดได้แค่ชั้นเดียวอ่ะ ผมกดไปแล้ว อันนี้ผมจะลงไปล็อบบี้นะครับ ล็อบบี้เนี่ยมันกดได้เลยเวลาเราอยู่ข้างบนลงไปข้างล่าง แต่ถ้าจะข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ย มันต้องสแกน แล้วก็กดเลข 11 มันก็จะขึ้นได้แค่ชั้น 11 แค่นั้นนะครับ ไป 10 14 15 16 17 อะไรอย่างงี้ไม่ได้นะครับ ตามคีย์การ์ดเลย ถ้าพูดถึงนะ ผมเคยพักที่โรงแรมกรุงเทพนะครับ โรงแรมกรุงเทพนี่ ได้นะ ไปได้ทุกชั้นเลยบางที่อ่ะ <laughs> แต่ใช้บัตรเดียวกันเนี่ย แต่สแกนเข้าห้อง แยกกัน เนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นวิวเวลาเราเดินจากล็อบบี้เข้ามานะครับ จะรีวิวมั่วซั่วหน่อยเพราะว่าเราทำแบบบ้านๆเนาะ มันจะมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยครับ ในส่วนนี้ก็เป็นโซนบาร์เบียร์ตอนเย็นอะไรเงี้ย กินแอลกอฮอล์มีเครื่องดื่มขาย ถ้าเลี้ยวขวาไปมันก็จะเป็นห้องอาหารเนาะครับ ส่วนนี้ล็อบบี้ที่เรามาเช็คอิน อ่ะ ตามนี้ครับ พูดไม่เคยจะหมดนะ ไอโรงแรมเนี่ยมันอยู่ในห้างนะครับ เพราะฉะนั้นมันหมายความว่าถ้าเราไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ย อย่างผมเนี้ยผมไม่ชอบ ไปเที่ยวไหนตอนแดดร้อนๆสักเท่าไหร่ ผมก็จะเที่ยวในห้างนะครับ พอผมลงมาจากห้องใช่ไหม แล้วก็เดินออกจากตรงนี้มา แล้วผมก็มาเข้าลิฟต์ตรงนี้ ลงไปมันจะเป็นห้าง มีของขายเยอะแยะเลยครับผม ไปละ นี่นะ ถ้าเราลงมานะครับ ถ้าเราอยากเดินข้างนอกก็คือออกประตูตรงนี้มา แล้วเราก็เดินไปทางนู้น มันก็จะเข้าห้าง เห็นไหม เห็นคนเข้าตรงนั้นไหม หรือไม่ก็เดินลัดตรงนี้นะครับ ร้านอาหารของโรงแรม แล้วก็ออกตรงนั้นก็ได้ แต่ผมเกรงใจเขา ผมก็เลยเดินออกมาข้างนอก อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศที่ย่างกุ้งในยามเช้า ที่นี่เขาบีบแตรทักทายกันนะ บอกไม่ถูกอ่ะ ถ้าประเทศไทยนี่บีบแตรกันนี่มีต่อยกันแน่ <laughs> แต่ที่นี่ไม่เป็นนะครับ โอเค เข้าห้างละ